พรพรรณ เกิดปราชญ์สตาร์คนดังของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปรียบเทียบการเล่นของทีมกับเซอร์เบียในศึก VNL สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง นัด สาม ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์สตาร์คนดังของตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลออกมาเปรียบเทียบการเล่นของทีมกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง นัด สาม หรือนัดรองสุดท้าย ล่าสุดพรพรรณ เกิดปราชญ์ออกมากล่าวว่า เกมในวันนี้สนุกมากๆจริงๆ เรามองว่าเขาคู่แข่งเล่นดีในบางจังหวะเราเองก็เล่นดีในบางจังหวะแต่ว่ามันก็จะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของรูปแบบเกมในบางจังหวะแค่นั้นเองอย่างที่บอกไปว่าเกมในวันนี้สนุกมากๆ เพื่อนแต่ละคนก็เล่นได้ดีมากดีมากใจใหญ่มากสู้มากส่วนอาการบาดเจ็บของเรานั้นไม่เยอะเหมือนเป็นอาการที่เจ็บมาจากเดิมด้วยก็เลยออกมาออกอาการตอนเซตที่สาม สำหรับตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามพบกับตบสาวตาหมากรุกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโครเอเชียในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง นัด สี่ คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย